Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka ta amo.
สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องพลายวายุนะครับผม วันนี้ก็ได้พาน้องวายุมา ปล่อยกินหญ้าตามป่ากับน้าเทวฤทธิ์ ช่วงนี้อาหารขาดแคลน น้าหลานคู่นี้ก็ เลย มา ตามป่านะครับผม หลานก็เดินตาม ถ่ายจากมุมสูง นี่นะครับ ดูน้องจะค่อยเลือกกินอาหารนะครับมี หญ้าเป็นบ้างหญ้าตายบ้าง วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ นี่แหละข้อดีข้อเสียที่ว่ามาแถวนี้ก็เย็นๆอาบน้ำสะพาน บางวันก็ ออกมาหาเลาะอาหารนะครับช่วงนี้ขาดแคลนอาหาร ฤดูทำนาแล้ว คนถ่ายภาพก็นั่งอยู่บนคอพลายเทวฤทธิ์นะครับ เพราะว่ากำลังนำน้าหลานมากินอาหารตามป่าแถวนา อากาศเย็นๆอากาศร้อนก็จะพามาไม่ได้ครับมันร้อน ดูมือค่อยๆม้วนนะครับ จะดึงหญ้าเสร็จม้วนก็จะแกว่งไปแกว่งมา เป็นภาพช้างน้อย ที่ชอบธรรมชาติมากนะครับ ได้หากินตามป่าเดินออกกำลังกาย แบบธรรมชาติ หากิน อาหารไหนที่กินก็กิน ต้นไหนกินไม่เป็นก็จะดึงเล่นนะครับ สะท้อนแสงนิดหนึ่งนะครับ ขึ้นไปไหนละเจ้าวายุ เข้าป่าแล้ว เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็วนแถวนี้แหละ เป็นนิสัยของช้างน้อย อยากกินอาหารเลือก เย็นๆก็จะมาสองตัวบางครั้งก็ สามตัว กลุ่มเรามาหากินเรื่อยๆครับ เชือกที่ลอยคอคือเวลาเราขึ้นถนนใหญ่หรือตามรถเราก็จะต้อง ให้ มัดกับคอเทวฤทธิ์ไว้ กันรถนะครับ พอมาถึงโล่งๆก็จะปล่อยให้เป็นอิสระเลย ตามป่า สองหนุ่มนี่ก็ใช้ชีวิตอยู่ แบบพื้นพื้นบ้านเพราะเดี๋ยวนี้ก็โควิดก็มากนะครับ น้องค่อยเลือกกินนะครับดู ไหนกินได้ก็จะดึงตัวไหนกินไม่ได้ ก็จะมือซาวๆไป กินก็จะวนมาหาน้านะครับ คำดูนานะครับมือดูคำดูควานนะครับ ควานอยู่บนคอ น้า โอ้โหผายลมด้วย ขอบคุณ เอฟ ซี วายุทุกคนนะครับที่ยัง ติดตามชมช่องน้องวายุหนูนะครับ ขอให้แฟน เอฟ ซี ของวายุทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นฝันยืนนะครับปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวง รักวายุน้อยๆแต่ขอให้นานๆอย่าลืมกดไลค์กด แชร์ชมช่องน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับ นี่ก็เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม